โอเคครับคุณ โอเคครับคนดูรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงสักครู่ขออนุญาตแต่งตัวก่อนตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ โอเค โอเค สักครู่ โอเค โอเคแป๊บนึงนะครับผมโอเค อ่ะถึงเวลาคุยเรื่องประเด็นสำคัญ กันแล้วครับผมเรื่องประเด็นสำคัญในวันนี้ ที่ผมอยากจะบอกอะไรกับคนดูก่อนนะ โอเคมาคุยกัน คือเรื่องที่ผมอยากจะมาพูดนะครับผม ก็ เป็นเรื่องของ roleplay Minecraft ครับผม ใช่ครับเราจะมาโฟกัสที่เรื่องนี้กัน คือ ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับ roleplay ที่ผ่านมาคือ เอ่อมัน มันก็สนุกครับแต่ว่ามันแบบ ตอนนี้มันกลายเป็นแบบ สิ่งที่เรียกว่ามันมันเคยเป็นความเคยชินไปแล้วครับตอนเนี้ย <coughs> ขออนุญาตเปิด Roblox แล้วกันเนาะ โอเค ขอเปิด Roblox ก่อนนะเพราะคนดูเพราะว่าไม่อะไรจะทำจริงๆ อ่าแป๊บนึง เอ้ยแป๊บนึงครับคนดูผมจะ นั้นก่อน โอเค โอเคครับคนดูมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยโอเค แล้วก็ มีคนสงสัยนะครับว่า ความฝันที่ผมจะไปเล่นเฟนคราฟเนี่ย ถามว่ายังไงก่อนตอนนี้ คือตอนนี้ผม ผมขอเรียกว่ายอมไปก่อนครับ ยอมให้แบบจะเรียกไงดี ยอมให้แบบ เอ่อ จะว่ายังไงดีคนดูมันแบบว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบผมต้องฝึกงานอะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับผมต้องฝึกงานช่วงเนี้ย คือความรู้สึกตอนนี้มันแบบมันโคตรจะเบื่อเลยตอนเนี้ย คือถามว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้มันก็แบบ <coughs> ช่วงนี้มันก็ค่อนข้างจะเบื่อหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำตอนเนี้ย แถมก็แบบว่า ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ ลอยๆด้วย ถามว่าตัวเองจะหยุดโรถึงตอนไหนก็ น่าจะช่วงเดือนมีนาคมครับ มีนาคมผมก็จะ เอ่อ ยกเลิกเออไม่ใช่สิเขาเรียกว่าพักโรเพย์ Minecraft แล้ว กว่าจะกลับมาอีกทีตอนนี้ผมก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าชีวิตของผมมันค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนครับ แล้วก็มีคนถามว่าซีซั่นเจ็ดผมเล่นไหมอันนี้ผมขอตอบว่าก็ ผมขอตอบว่าผมไม่ได้เล่นฮะ คือถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่นเพราะว่า คือที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยเพราะว่า <coughs> อย่างนี้ครับคนดู สาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากเรื่องงานนะผมงานของมหาลัยที่ นั่นแหละครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับผม ก็ <coughs> มามาพูดแค่นี้แหละครับ เพราะว่า มัน มันเศร้าเนาะก็เข้าใจ คือส่วนตัวผมก็อยากจะเล่นต่ออยู่ครับ แต่ด้วยภาระงานที่ มันเริ่มเข้ามาในช่วงประมาณปีสามนะครับผม ตอนเนี้ย ตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมจะผมจะต้องไป ฝึกงานจริงๆแล้ว ผมต้องโฟกัสที่ฝึกงานจริงๆแล้วคนดู ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ติดตามผมมาตลอดนะครับผม หลังจากนี้ผมไม่รู้จะเป็นยังไงของผมก็นั่นแหละฮะ โอเคครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้เลยนะ เอาเวลาสักครู่นะครับผม ปิดก่อน